ถ้าเพื่อนๆกำลังหากล้องวิดีโอนะฮะที่ตัวเล็กไปได้ทุกที่นะฮะไม่ว่าจะไปถ่ายรีวิวถ่ายท่องเที่ยวหรือว่าถ่ายทอดสดนะฮะนี่เลยครับ DJI Osmo Pocket สอง ใหม่นะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปติดตามกันครับผม โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กันที่โครงการป่าในกรุงนะครับอยู่ตรงสุขาภิบาลสองนะฮะโดยปตทนะก็ตรงนี้เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อน่าจะเป็นศูนย์ พัฒนาศูนย์วิจัยนะฮะแล้วก็ศูนย์ศูนย์การเรียนรู้แล้วกัน เกี่ยวกับพวกระบบนิเวศนะฮะซึ่งในนี้ก็เหมือนเป็นป่าเลยเหมือนมาอยู่ในเมืองเมืองนึงเลยนะฮะ กล้องตอนนี้ที่ใช้อยู่นะครับก็จะเป็น โหมด สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับแล้วก็เป็นโหมดสี D D-Log D Cinelike นะครับของ DJI นะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ นี่ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นใช้สีแบบปกติที่ได้มาจาก Osmo นะฮะด้านหลังของเรานี้ก็จะเป็นหอคอยนะที่เราสามารถขึ้นไปดูมุมสูงได้นะครับเป็นไงบ้างอันนี้คือถ่ายย้อนแสงไม่รู้ว่ามันเก็บ หน้าของผมกับ background เป็นยังไงบ้างเพราะว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เลย นะฮะ ครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าซื้อเป็นเซ็ต combo นะฮะมันก็จะแถม เลนส์วายมาให้นะฮะซึ่งแก้ปัญหาจากรุ่นที่แล้วนะครับที่ภาพมันค่อนข้างที่จะแคบนะทุกคนเดี๋ยวจะลองใส่เลนส์วายดูนะครับมันเป็นแม่เหล็ก ดูนะนี่ก็คือระยะเลนส์เดิมที่ยื่นประมาณ ฟุตหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะลองใส่เลนส์วายดูนะ ครับ เป็นไงกว้างขึ้นไหม อันนี้คือเลนส์วายนะครับเป็นระยะฟุตหนึ่งถือนะฮะ อันนี้เอาออก ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วนะครับนี่ เห็นวิวรอบด้านเลย ยืดสุดแขน แล้วก็ลมค่อนข้างแรงนะข้างบนไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไงบ้างทดสอบเสียงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเป็นเซ็ต combo มานะครับมันก็จะแถมตัวนี้เลย Do It All Handle นะครับก็คือเป็นตัวด้ามต่อนะฮะซึ่งเราสามารถใช้ด้ามต่อเนี่ยให้เราจับถนัดได้มากขึ้นนะฮะรวมถึงแถมไมโครโฟน wireless มาด้วยนะฮะก็คือเราสามารถติดไมค์ wireless เนี่ยแล้วก็พูดเดินพูดถ่าย vlog ถ่ายอะไรได้โดยที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับซึ่งนี่เลยวิธีการก็คือเราแค่ต่อตัว Do It All Handle นะครับไว้ด้านล่างนะฮะง่ายๆมากๆเลย เนี่ยฮะ ทีนี้ก็พร้อมใช้งานไมค์แล้วนะครับ ส่วนตัวไมค์นะฮะก็จะเป็นแบบนี้ตัวรับสัญญาณนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราสามารถต่อตัวสายไมค์ลาเวเลียไปได้นะฮะแล้วก็พูด ซึ่งจะทำให้เสียงมันดีขึ้นนะครับ ไม่ต้องมาพกใหญ่ๆอย่างนี้นะ แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะติดไปอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววิธีการง่ายๆเลยก็แค่กดเปิดง่ายๆปุ๊บ หลังจากนั้นมันก็จะเชื่อมเองเลยนะครับ อ่า แล้วในนี้มันก็จะมีบอกด้วยว่า percentage ว่าแบตเตอรี่ไมค์เหลือเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็กำลังวิ่งลงนะครับ ดูกันสั่น แล้วก็ใช้เลนส์วาย ของ DJI Osmo ที่แถมมานะครับในตัว Set Combo นะครับ เป็นไงบ้างกันสั่น เลนส์วายนะฮะ สี่ เค หกสิบ เป็นไงเสียงเป็นไงบ้างเสียงดีไหมฮะ โอเค ตอนนี้ไมค์ wireless นะครับ เปรียบเทียบดูนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าเสียงที่ได้จากไมค์ wireless แล้วก็เสียงที่ได้จากไมค์เดิมๆที่ติดจากตัว Osmo เนี่ยมันเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นเสียงที่ได้จากไมค์ wireless นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ เราอยู่ที่ป่ากลางกรุงนะครับ จะลองปิดดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นเสียงไมค์ที่ได้จากตัวกล้องนะฮะ เดิมๆเลยจากกล้อง DJI Osmo นะฮะ จริงๆก็น่าจะพอใช้ได้เนาะ แล้วข้างๆนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงน้ำตกเปล่านะครับ โอเค นี่เราก็กลับมาเปิดไมค์แล้วนะฮะ กลับมาเปิดไมค์แล้ว แล้วก็ ใช้ไมค์พูดนะ ก็ลองเปรียบเทียบกันดู ซึ่งตรงนี้ลมค่อนข้างที่จะมีมาบ้างนะครับ ไม่รู้ว่าการเก็บเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยเดินลองวิ่งดู เดินมุมกว้างนะครับ ในชุดนะครับ มันก็จะแถมตัวเชื่อมโทรศัพท์มาให้ด้วยนะฮะ ซึ่งมีทั้งพอร์ตกับสำหรับ iPhone นะครับก็พอร์ตสำหรับพวก Android นะครับ ซึ่งเวลาเราต่อโทรศัพท์แล้วเนี่ย เราสามารถใช้พวกฟังก์ชันได้มากเพิ่มขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นการ tracking หรือว่าเราสามารถใช้โทรศัพท์เนี่ยในการเป็นจอแสดง preview หรือว่าตั้งค่าได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับ ไปต่อไปนะ ไปต่อไปนะครับ นี่ก็เราลองโหมดเป็น tracking object นะครับ วิธีการก็คือเราก็ต่อโทรศัพท์เข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็ใช้จอเนี่ยเป็นตัวควบคุมนะฮะแล้วก็ทำการลากที่ object นะ gimbal เองนะครับมันก็จะ track ตาม object ได้เลย เราไม่ต้องแบบมาคอย pan เองสำหรับมือใหม่ที่แบบไม่อยากมาเดิน pan เองนะครับ object เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือ do it all handle do it all handle นะครับ เป็นไงบ้างโหมด tracking เป็นไงบ้าง โอเคเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ลองเป็นในที่ที่แสงน้อยนะครับทุกคน จริงๆนี่มืดมากเลยนะ เป็นไงบ้างแสงน้อย ก็ข้อดีของมันที่มันดีกว่า GoPro ก็คือมันเป็นกันสั่นที่เป็นกันสั่นแกนจริงๆนะครับ ไม่ใช่กันสั่นที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่ง GoPro เนี่ย มันจะแบบมีแสงวิบวับวิบวับนะ ก็คือเจ้า DJI Osmo Pocket เนี่ยมันเป็นกันสั่นแบบเป็น gimbal นะฮะ ซึ่งมันก็จะไม่มีอาการอย่างนั้น ซึ่ง คิดว่าที่ดูจากในจอนะ ภาพกลางคืนนี้น่าจะค่อนข้างที่จะชัดมากๆเลย เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆกับรีวิวคร่าวๆนะครับกับ DJI Osmo Pocket ลองเอามาถ่าย vlog ที่ท่องเที่ยวแบบเล่นๆดูนะฮะ ก็น่าจะใช้ได้แหละเนาะผมว่า ระบบอะไรของมันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ ไมค์ Wireless ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งทำให้เพื่อนๆที่เริ่มต้นถ่าย vlog อะไรเนี่ย ทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ ซื้อเพียงแค่เซ็ต combo เซตเดียวก็คือไปใช้ทำคอนเทนต์ได้เลยนะครับ เพิ่มเงินอีกไม่กี่บาทนะครับ ได้เซ็ต combo มีทั้งไมค์มีทั้งเลนส์เนี่ยฮะนี่คือเลนส์วายถอดดูเลนส์แคบปุ๊บ อ่า เลนส์วายนะฮะ โอเค เป็นไงบ้างเพื่อนๆ คิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ด้านล่างดูนะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไร หรืออยากให้มาคลิป รีวิว compare กับตัว Osmo รุ่นเก่าไหมนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำ รีวิวเปรียบเทียบระหว่าง Osmo Pocket รุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้ก็เดินจนสุดทางแล้วใช้เวลาไม่นาน ถ้าเกิดว่าไม่ได้แวะถ่ายวิดีโออะไรอย่างผมเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเดินครบแล้วนะฮะโอเคฮะงั้นก็จบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่รับชมวิดีโอรีวิว Osmo Pocket สอง นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจนะครับ ก็หวังว่าดูคลิปนี้ดูคลิปรีวิวนี้แล้วก็น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ